สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ลูกค้าครับส่งท่อร้อยยี่ห้านะครับ มาให้ผ่านะครับ แต่ว่าใบนี้นะครับ ลูกค้าเคยผ่ามาแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาผ่าแนวไหนนะครับ แต่ด้านในยังอยู่ครบนะครับ แค่หายไปนิดเดียวนะครับ แนวนี้นะครับ ผ่าแล้วนะครับ แล้วก็มาผ่าตรงนี้อีกแนวนะครับ ที่ว่าผมไม่เคยเจอเลยนะครับ แนวการผ่าสไตล์แบบนี้นะครับ โอ้ผ่าได้ได้ดีมากนะครับ ไอตัว ไส้ของเขานะครับ เนี่ย มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ยังอยู่นะครับ ลูกค้าบอกว่าใส่มาเป็นปีแล้วทำไมมันยังไม่ดังนะครับ มันจะดังได้นะครับก็มันยังมีตัวนี้แล้วก็ไม่มีไส้นะครับ ก็ใบนี้ก็ทำการผ่าใหม่นะครับ ก็เปิดท้ายเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่าส่งมา ท่อเดิมๆนะครับ เหมือนท่อเบิกใบนี้นะครับ ตัวอย่างนะครับท่อเบิกใบนี้นะครับ คือเบิกศูนย์เลยนะครับ อ่า บริเวณตรงนี้นะครับ ไม่ผ่านะครับ มาจิกท้ายตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆจะจิกท้ายแล้วก็ล้วงออกหมดนะครับ คือโล่งๆนะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ หมุดตรงนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ จะไม่ได้ไปเจาะของเขานะครับ เราจะ อ่ากว้านจากด้านในนะครับ ใช้พวกไขว้นะครับ จี้จากด้านในนี้นะครับ แนวเชื่อมก็อยู่สวยๆนะครับ ระยะกันร้อนนะครับ ก็ไม่หายนะครับ แต่ว่าอันนี้นะครับ ผ่าแล้วนะครับ ระยะกันร้อนตรงนี้นะครับ คือมันก็เอียงนะครับ แต่ว่าคือมันยังใส่ได้นะครับ ถ้าเกิดผ่าแค่ครั้งเดียวนะครับ แต่ถ้าถ้าเกิดว่าผ่าสองครั้งนะครับ ก็จะอยู่กันร้อนตรงนี้จะใส่ไม่ได้นะครับ แต่ว่าผมมาเอะใจตรงนี้นะครับ ว่าไม่รู้ผ่าทำไมนะครับผ่า เพื่อแก้ มาตัดตัวนี้นะครับ ตัวหน้าของเขาแล้วก็ถมรูนี้นะครับ ไม่รู้เป็นสูตรไหนนะครับ น่าจะเป็นสูตรของเขาแหละครับ แล้วแล้วแต่ของใครของมันนะครับ ก็ใบนี้มาผ่าเป็นตะแกรงไล่นะครับ ลูกเดิมนะครับ ท้ายก็ประมาณนี้นะครับ ก็เขียวเก็บสีส่งกับลูกค้านะครับ ลูกค้าส่งมาเฉพาะปลายนะครับผ่าเฉพาะปลายก็รับนะครับ ก็ใครสนใจนะครับอ่านไปปลายแบบนี้นะครับ เปิดใต้หลังนะครับโซเก็ตรอยเชื่อม หรือว่าถมดำก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ จะไม่ไปยุ่งตรงนี้เลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ต้นพัทลุงนะครับ